ครับนี่คือ network สำหรับท่านที่ชอบใช้ตัว C ถ่วงเสียงแหลมไม่ต้องแล้วครับ อย่างนี้นะครับ แปดสิบ บาทเองสั่งใน Lazada ถูกแยกได้ทั้งเสียงกลางและเสียงแหลม ท่านปล่อยเสียงรวมมาเลยครับแล้วใช้ตัวนี้แยกอ่ะลองดูนะครับ ผมจะทำให้ดู
คนนี้คนดี
อันนี้เสียงกลางก่อนนะ
ช่วยกันน้องพี่เลือกพิมพรดา
ต่อ
รวมใจบ้านใกล้เรือนเคียงหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเลือกพิมพรดา ฝากไว้ในใจลุงป้า
ตอนนี้เราก็จะต่อเป็นเสียงแหลมมั่ง
อย่าลืมกันนะไปเลือกมาทำงาน
เสียงแหลมนะ บวกเข้าบวกครับ
เลือกพิมพรดาช่วยกัน
ลบเข้าลบ
ปัญจารารักเราชอบนะทำจริง รวมใจเราไปด้วยกัน
นะฮะไม่ใช่เสียงแหลม
ทุกคนทุกท่านช่วยกันน้องพี่ วังน้อยอุทัยธานีไปช่วยกันสิไปเลือกพิมพรดา
อ่า ท่านเอาตัวนี้ติดไว้เลย มันจะแยกเสียงให้ท่านได้เลย เสียง เสียงแจ็คกับเสียงกลางเป็นเสียงฮอนครับ ปรับใส่เสียงฮอน เสียงฮอนจะดังใสชัดเลยครับ เอาตัวนี้ไปต่อใส่เสียงฮอนนะ หรือตัวนี้ใส่เสียงแหลมเนี่ย มันจะแยกได้ เราไม่ต้องซื้อคอร์สมาแยกนะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียว จบ ราคาก็ไม่กี่ตังค์ แต่อยากจะวัตต์มากๆก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ใช้กับ บ้านทั่วไปนะครับ เจ็ดแปดสิบ บาทเอง แต่ถ้าหากใช้วัตต์เยอะๆเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทนะ ลองไปซื้อติดดูนะครับ แบ่งปันกันไป